ลาดตระเวนลาดตระเวน เฮ้ยนี่มันดูถูกเราชัดๆเลย ทำไมอ่ะ ก็ดูสิเนี่ยมันไม่ยอมเอากรงมาขังเราอ่ะมันอาจจะสร้างไม่ทันมั้ง แต่ฉันว่านะมันน่าจะดูถูกแกมากกว่าทำไมอ่ะ ก็เอาเชือกมามัดงูๆเลยเอามีดถ้าแกพกมีดมามันก็ตัดออกได้แล้ว เออสงสัยพวกมันเห็นว่าฉันไร้เดียงสาฉันน่ารักถุย บ่นอะไรกันนะเงียบๆดิ อย่างพวกแกนะไม่ต้องใช้กรงหรอกจับง่ายจะตาย เริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้วอ่ะ เฮ้ย จับหักคอโอ้โหคอหลุดเลย ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เฮ้ยไม่มีใครเห็นก็บ้าแล้ว เฮ้ย จัดการเลย เร็วเดินมาดิอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระเด็กกระกาย เฮ้ยดาบฉันมันสวยมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยเขียนได้แล้วการได้รับความบาดเจ็บ เอ้ยกุญแจอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ค้นตัวพวกนี้ดิ เอาปืนออกไป เฮ้ยไม่มีกุญแจว่ะ สงสัยมันต้องเป็นพวกนั้นแน่เลย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เอ้ยดาบหน้าถือจังเลยอ่ะเอามานี่ เอ้ย ถือก็ยากอีก เฮ้ยเอามาตัดเชือกที่ขาก่อน โอ้ยโอ้ยเจ็บนี่แกทำอะไรเนี่ยทำไมขาฉันมีแผลเนี่ยอ๋อฉันพยายามตัดเชือกที่มือน่ะ ตัดเชือกที่มือทำไมต้องมาโดนขาฉันเนี่ยโอ้ยอาย เงียบ โอเคโอเคโอ้ยเจ็บมือฉันก็โดนมือเหมือนกันนั่นแหละ แค่มือแค่นี้โอ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรช่างมันเถอะ งั้นแกช่วยตัดเหล็กตรงมือฉันหน่อยดิ โอเคได้ ปี โอ้ยดีนะคราวนี้ตัดได้พลาดอะอยู่แล้ว เอ้ย เอ้ยเอาปืนมา ยิบโอเคได้ปืนละ อ่ะเอาปืนมา ลิงโอ้ยโอ้ยมือไม้อ่อน ลิงดิ ปิ้วแบะ เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เสียงปืนนั่นเหรอ เดี๋ยวทำไม เสื้อมันหล่นตรงนี้ เอาเสียงปืนทางไหนวะ เอ้ยฉันไปลุยเอง ยัง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มไม่เป็นท่าเลย เฮ้ย ไอ้ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปิ้งเฮ้ยเก เฮ้ย โอ้ยอ่อนหัดหน้าเออ นี่ โอ้ยโอ้ยดีนะดาบมันแทงไม่เข้า เออ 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 เออเออ โอ้ย นี่แหละ นึก ตายตายไป ตายนี่นะ แขนฉัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเฮ้ยเดี๋ยวหมอนะ มันคืออะไรเนี่ย มันเอ้ย เอ้ย แกโยนอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเป็นใครก่อน เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะเฮ้ย มีดาบนะ มีปืนด้วย อุ้ยอุ้ยมือไม้อ่อน อุ้ยอุ้ย